แล็บซีน
ที่เขาแปะพวกยาสีฟันอะไรมาให้อ่ะ
แล็บซีนแล็บซีน
พวกนั้นแหละ
แล้วอยู่ไหนล่ะ
ขอพี่เขาดิ
แล้วมาติดหนังเนี่ยนะ
เป็นไรอ่ะ
มันจะไม่เจ็บเหรอ
เจ็บอะไรเราไม่ต้องถอด
Bounce to bounce to the make it bond.
พลาสเตอร์ยังไงมันก็หลุดอ่ะ
อืม ไม่ใช่การก็ได้ ไปเทอาหารหน่อย
ข้าวเหลือเขาไปทำอะไรวะ โอ้โหถ้าจะเหลือขนาดนี้เพื่อนเฮ้ย
อากอะไร เทใส่นั่น
เดี๋ยว
เทใส่หมดเลย
มันน้ำเยอะเกินไหมอ่ะ
เทใส่ อย่างนี้มันจะเนาะ
สงสารคนเก็บอ่ะ
งั้นก็เทนั้นออกลองกระเด็นเอาตักใกล้ๆดิตักใกล้ๆขยะ
เดี๋ยวเทตรงนี้ดีกว่า